สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family ครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับเอาวันนี้เราเจอกันวันจันทร์นะครับก็เผลอแป๊บเดียวเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังนะครับของเดือนมิถุนายนและเราอดใจกันอีกสักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวบรรยากาศฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็จะเริ่มเริ่มกลับมาแล้วนะครับโดยเฉพาะฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกรกฎาคมนะครับช่วงกลางเดือนนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มต้นดูแล้วก็ติดตามดูฟอร์มของทีมในช่วงของการ pre-season กันแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแล้วช่วงนี้ก็ตามข่าวตลาดซื้อขายกันไปก่อนก็แล้วกันนะฮะพูดถึงเรื่องของตลาดซื้อขายวันนี้ผมมี จะบอกว่าตลาดซื้อขายโดยตรงก็ไม่เชิงนะครับเป็นการเปิดสเปคฮะ เปิดสเปคกองหน้าในใจกองหน้าในฝันในแบบฉบับฟุตบอลของรูเบน อโมริมนะครับ The Athletic เขาเอาสเปคเหล่านี้มาลงเอาไว้นะครับโอ้โหหลายข้อเลยนะครับก็คือเป็นศูนย์หน้าครบเครื่องอะนะครับเดี๋ยวผมวันนี้ผมเล่าสู่กันฟังว่าไอ้สเปคศูนย์หน้าแบบรูเบน อโมริมเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตดีลของเอกิติเก้ซะด้วยนะครับว่าวันนี้เดินทางมาถึงตรงไหนบ้างแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะชวนทุกคนคุยว่า ในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะต้องยอมรับกันว่าเฮ้ยไอเกมรุกสามคนเนี่ย เอาเข้าจริงมันคงได้ไม่ครบอะทุกคนครับ คือได้คุนย่าไปแล้วหนึ่งเอมิโมกำลังดีลสองแล้วก็โยเกเรสน่าจะวืดไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็ดีลของเอกิติเก้ก็เป็นค่าตัวมโหฬารมากวันนี้เดี๋ยวชวนทุกคนคุยกันครับว่าเอาเข้าจริงไอดีลเกมรุกทั้งสามคนเนี้ย น่าจะได้แค่สองเดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะครับวันนี้มีดีลเรื่องขาออกของเจดอนซานโชมาฝากกันด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปกับช่องของ Fluke Fam ครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันครับอ่ะฝากแก้วเก็บความเย็นนะครับกับโลโก้ของแมนยูไนเต็ดเอาไว้หน่อยนะครับหลายคนสนใจถามไถ่มานะครับใครสนใจนะนะครับอันนี้เก็บความเย็นได้จริงนะครับผมใช้จริงนะครับก็เลยขออนุญาตเอามาโปรโมทเอามา พี อาร์ กันให้สำหรับแฟนๆของแมนยูจริงๆแล้วมีหลายๆของหลายๆสโมสรด้วยนะครับลองเข้าไปในลิงก์ที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านซ้ายล่างจอนี้ได้เลยเก็บความเย็นได้จริงนะทุกคนนะครับเดี๋ยวไม่ใช่จะเห็นว่ามีแต่เอามาทำเป็นโลโก้แล้วเก็บความเย็นไม่ได้จริงไม่ใช่นะครับผมใช้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยเก็บได้ปกติเลยนะครับน้ำแข็งละลายลงไปนิดเดียวก็ปกติตามภาษาของแก้วเก็บความเย็นใครสนใจเข้าไปใน ลิงก์ Product ที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านซ้ายล่างจอนี้ได้เลยนะครับรวมถึงท่านใดนะครับที่สนใจสนับสนุนช่องของ Fluke Fam นะครับห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับก็เข้าไปในปุ่มจอยด้านขวาล่างนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของ Fluke Family นะครับผมมีสิทธิพิเศษเล็กๆน้อยๆมอบให้นะครับกับการอัพคลิปให้สมาชิกช่องนั้นได้ดูก่อนใครเป็นคลิปประจำวันนะครับอ่ะมาครับคุยกันในคลิปคลิปนี้ครับวันนี้ผมเริ่มกันที่เรื่องของเปิดสเปคฮะเปิดสเปคกองหน้าในฝันของรูเบน อโมริมครับทุกคนครับถามว่าทำไมวันนี้เราต้องมาเปิดสเปคกองหน้าในฝันของรูเบน อโมริมมันเป็นแบบนี้ครับคือสื่ออย่าง The Athletic เนี่ยเขารายงานแบบนี้ครับทุกคนครับเขาบอกว่า สเปคกองหน้าในฝันของรูเบน อโมริมไอ้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ สาม แบบนี้นะครับไอ้ศูนย์หน้าที่อโมริมต้องการเนี่ยฟุตบอลของเขาเนี่ยมันเป็นแบบไหนอ่ะมาฟังกันดูซะหน่อยแล้วศูนย์หน้า เมื่อฟังสเปคแบบนี้แล้วทุกคนนึกถึงใครเออเดี๋ยวมาเม้นบอกกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าหนึ่งต้องมีรูปร่างสูงใหญ่และที่สำคัญคือสามารถหันหลังให้กับประตูฝั่งตรงข้ามคือหมายความว่ามีรูปร่างสูงใหญ่เวลาเล่นกับบอลสามารถหันหลังพิงกับกองหลังคู่ต่อสู้ได้ก็ว่าง่ายคือสามารถเล่นในสถานการณ์ที่ตัวเองนั้นต้องหันหลังให้ประตูอะนะครับยังไม่ได้หันหน้ายังไม่ได้ turn เนี่ยต้องเล่นได้นะครับต้องมีรูปร่างสูงใหญ่ข้อแรกนะครับสองต้องพักบอลได้แล้วก็ต้องเก็บบอลได้ด้วยนะครับ สามต้องมีความเร็วนะครับสามารถวิ่งหลังลายกองหลังคู่ต่อสู้ได้แล้วก็โจมตีเกมรับคู่ต่อสู้ได้นะครับหมายความว่าจังหวะที่จะวิ่งไปรับบอลหลังลายเนี่ย เอ่อเอาชนะแนว กับดักล้ำหน้าของเกมรับคู่ต่อสู้ได้นะครับใช้ความเร็วฉีกหนีตัวเซนเตอร์ของคู่ต่อสู้ได้อะไรแบบนี้นะครับต้องทำได้ ข้อต่อมามีเทคนิคที่ดีโดยเฉพาะเรื่องของการยิงประตู แล้วก็ข้อสุดท้ายคือต้องยิงได้ทุกระยะทั้งในกรอบและนอกกรอบเออประมาณนี้ผมสรุปมาให้คร่าวๆจากสื่ออย่าง The Athletic นะครับก็บอกเอาไว้แบบนี้คราวนี้ พอมันมีการเปิดสเปคขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่า ทั้งหมดห้าข้อที่ผม list มาเนี่ย จากซีซั่นที่ผ่านมาจะเห็นว่ากองหน้าแมนยูแทบไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้เลยคือทำไม่ได้เลยตามหัวข้อนี้ว่าง่ายๆอ่ะไล่จากล่างขึ้นบนก็ได้นะ ยิงได้ดีในทุกระยะทั้งในกรอบและนอกกรอบจะเห็นว่าในทุกในหัวข้อนี้ต้องแบบว่าตกเลยนะครับกากบาทแอดแอดเลยนะฮะ เทคนิคดีโดยเฉพาะเรื่องของการยิงประตูอันนี้ก็กากบาทตกไปอีกนะครับมีความเร็วสามารถวิ่งหลังลายโจมตีเกมรับคู่ต่อสู้ได้อันนี้ก็อาจจะพอถ้าเรามองเป็นลาสมุสฮอยลุนก็อาจจะพอทู่ซีนะหมายถึงว่าการวิ่งหลังลายนะเอาเฉพาะการเอาเฉพาะหัวข้อนี้ก่อนก็อาจจะพอถูๆไถๆทู่ซีได้นะครับต้องพักบอลได้เก็บบอลได้อันนี้ก็ทำไม่ได้อีกพักบอลไม่ได้เก็บบอลไม่ได้และก็หัวข้อแรกที่ผมพูดถึงไปก็คือรูปร่างสูงใหญ่สามารถหันหลังพิงกันเล่นกับกองหลังฝั่งตรงข้ามได้อันนี้ก็ก็บอกว่าก็สอบตกจาก ซีซั่นที่ผ่านมากับหัวข้อของลาสมุสฮอยลุนจะเห็นว่าที่ผมไล่มาทั้งหมดห้าข้อจาก The Athletic ที่เขาพูดถึงเนี่ย ได้เต็มที่ก็ประมาณหัวข้อเดียวคือเล่นหลังลายได้นะครับในในห้าข้อที่ผมพูดถึงนะครับดังนั้นมันจะเป็นที่มาว่า เมื่อเราสแกนดูหัวข้อเหล่านี้เอาลาสมุสฮอยลุนเป็นตัวตั้งมีอาจารย์ดูมามาแทรกนิดหน่อยจะเห็นว่าสเปคกองหน้าที่แมนยูมีอยู่ตอนนี้ไม่ใช่สเปคที่สามารถพึ่งพาได้โดยเฉพาะรูปแบบการเล่นของอโมริมจริงๆแล้วเอาว่าตามตรงหัวข้อเหล่านี้กองหน้าก็เป็นกองหน้าในฝันของโค้ชหลายๆคนเนี่ยพวกพักบอลได้เก็บบอลได้รูปร่างสูงใหญ่อะไรแบบนี้นะครับยกเว้นนะโอเค โค้ชบางคนอาจจะไม่ได้ต้องการพวกกองหน้าใหญ่ๆอาจต้องการกองหน้าตัวเล็กๆเร็วๆใช้ความเร็วฉีกหนีคู่ต่อสู้ก็อาจจะอีกสเปคหนึ่งแต่เมื่อมาดูสเปคเหล่านี้เนี่ยจะเห็นว่าพอเรามาประมวลผลกันแล้วต้องบอกว่า ยังห่างไกลมากนะครับยังห่างไกลมากแล้วพอพูดถึงสเปคเหล่านี้ทุกคนมองถึงใครเม้นบอกกันหน่อย ผมนะผมก็ยังปักใจเป็นชองฟิลิปมาเตต้าเหมือนเดิมนะเนี่ยแล้วดูนะทุกคนพอพูดถึงสเปคเหล่านี้นะผมก็ยังคงเป็นมาเตต้าเหมือนเดิมรูปร่างสูงใหญ่พิงหันหลังเล่นกับ พิงหลังเล่นกับกองหลังคู่ต่อสู้ได้นะครับพักบอลได้เก็บบอลได้มีความเร็ววิ่งหลังลายแล้วก็โจมตีเกมรับคู่ต่อสู้ได้อันนี้อันนี้อาจจะ อาจจะ drop มากว่าข้ออื่นๆหน่อยเพราะเราจะไม่ค่อยได้เห็นมาเตต้าเนี่ยไปชิงเล่นหลังลายเนาะนะครับปกติแล้วจะเป็นพวกเป็นประเภทใช้ความสูงใหญ่แล้วก็จริงๆเขาไม่ได้ใช้กองหน้าประเภทสไตล์ช้านะเขาใช้ความสูงใหญ่แล้วก็ความเร็วตามตามรูปร่างที่เขามีนะครับแล้วก็ วิ่งทะลุทะลวงไปข้างหน้าแต่เราอาจจะไม่ได้เห็น character การฉีกมารับหลังลายแบบอารมณ์แบบ แบบเจมี่วาร์ดี้อะไรแบบนี้อาจจะไม่ใช่เชิงนั้นเป็นเป็นหลักแต่เขาจะเป็นพวกสูงใหญ่พักบอลได้เทคนิคดีโดยเฉพาะเรื่องการยิงประตูอันนี้ confirm แน่นอนแล้วก็ยิงได้ทุกระยะทั้งในกรอบและนอกกรอบอันนี้ก็ confirm ได้แน่นอนเหมือนกันนะครับอ่ะก็ นั่นแหละนะครับ พูดสเปคมาตรงนี้นะแล้วผมยิ่งเป็นคนชอบมาเตต้าด้วยนะผมเลย ก็เอามาเตต้าก็จบป่ะวะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปเสียตังค์ขนาดนั้นแต่อยู่ที่ว่าเขาจะมาเปล่าเนาะนะครับก็นั่นแหละนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าเราไม่ได้เห็นการเดินดีลของ ของแมนยูในดีลของมาเตต้าเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นโยเกเรสไปเป็นอูโกเอกิติเก้อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้คือสเปคศูนย์หน้าที่ The Athletic เขาเปิดมานะครับทุกคนมองยังไงกับสเปคนี้บ้างนะครับอเมนบอกกันหน่อยนะฮะคราวนี้มาดูเรื่องของ สถานการณ์ของกองหน้านะครับ อ้างอิงจากผู้สื่อข่าวอย่างฟาบริโซโรมาโนครับเขาบอกว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับเอเจนต์ของอูโกเอกิติเก้นะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาซึ่งอย่างไรก็ตามครับตอนนี้โรมาโนเขาบอกว่ายังไม่ได้มีการเจรจาพูดคุยอย่างเป็นทางการนะครับกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับชื่อของเอกิติเก้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ต้องบอกว่าราคามันสูงโด่งมากนะครับราคาสูงมากนะครับแต่ก็เป็นที่เรียกว่าชื่นชอบของสโมสรนะครับแล้วก็ถูกประเมินเอาไว้สูงเหมือนกันผมผมจะใช้คำนี้ตั้งแต่คลิปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาคือเอกิติเก้เนี่ยถูกประเมินว่าจะเป็นนักเตะในแบบเดียวๆกันกับ เลนี่โยโรที่อายุไม่เยอะนะครับ แต่สามารถ ยินยอมพร้อมใจที่จะจ่ายค่าตัวสูงได้เพื่อซื้ออนาคตสำหรับนักเตะคนนี้ถูกประเมินไว้ว่าน่าจะมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาได้สูงต่อไปในอนาคตอันนี้ผมพูดไว้แบบนี้ก่อนนะครับนั่นแหละจึงกลายเป็นว่า ตัวของเอกิติเก้กลายเป็นนักเตะที่ถูกประเมินเอาไว้สูงเหมือนกันซึ่งตามข่าวบอกว่าคริสโตเฟอร์วีเวลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาที่เคยได้ทำงานกับยูไนเต็ดเนี่ยรู้จักตัวของเอกิติเก้เป็นอย่างดีเพราะ จากการทำงานในศึกบุนเดสลีกานั่นเองนะฮะ เอ่อเรื่องของ เกมรุก เราจะเห็นข่าวของลาสมุสฮอยลุนที่เป็นเชิงขาออกเยอะนะตอนนี้นะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ยังให้ความสนใจในการที่จะกลับไปยังซีเรียอานะครับก็มีอินเตอร์มิลานอยู่ในข่ายอะไรแบบนี้นะครับแต่ข่าวก็อาจจะยังดู ยังดูบางๆอยู่น้ำหนักอาจจะยังไม่ได้มากนะครับวันนี้เอาข่าวเรื่องจันดูซะหน่อยนะครับเอ่อคอริเรเดโลสปอร์ตเนี่ยบอกว่าหลายๆสโมสรในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับได้มีการติดต่อมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเพื่อที่จะขอซื้อตัวทาบทามโจชัวเซิร์กซี่ฮะนะครับ ก่อนนี้เราไม่ค่อยได้ยินข่าวเซิร์กซี่เท่าไหร่นะนะครับก็มีข่าวว่าขอทาบทามขอซื้อตัวเซิร์กซี่นะครับไปร่วมทีมแต่ว่าแมนยูเนี่ยตัดสินใจไปแล้วนะครับว่าจะเก็บเซิร์กซี่เอาไว้ใช้งานกับทีมต่อในซีซั่นหน้านะครับดังนั้นดีลเรื่องของขาออกของเซิร์กซี่อาจจะยังไม่ได้มีเกิดขึ้นณตอนนี้นะครับดังนั้นเราต้องดูกันหน่อยนะครับว่า ดีลของเซิร์กซี่เนี่ยถ้าเก็บเอาไว้แล้วเขาจะเป็น character ที่ แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงไม่ได้มี character แบบเขานะครับก็เป็นศูนย์หน้าเบอร์ เก้าจุดห้า อย่างที่อย่างที่เรารู้เราทราบกันก็จะเป็นประโยชน์ต่ออโมริมแบบไหนอย่างไรรวมถึงการประกอบร่างใหม่กับเกมรุกใหม่ที่ตอนนี้มีคุณย่าเข้ามานะฮะ คราวนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องขาออกของเจดอนซานโชครับนะฮะ ตอนนี้มีข่าวจากผู้สื่อข่าวอย่างเจเลกาดิมาซิโอนะครับบอกว่า มีความเคลื่อนไหวของนาโปลีนะครับว่ากำลังต้องการเสริม big deal จากพรีเมียร์ลีกหนึ่งรายนะครับโดยที่นาโปลีเนี่ยกำลังเดินหน้าเพื่อคว้าตัวเจดอนซานโชจากยูไนเต็ดนะครับ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่ได้มีการเจรจากันอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งโอเคข่าวนี้มันเกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าปัญหาทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าค่าตัวค่าเหนื่อยซานโชเนี่ยสูงฮะนะครับดังนั้นเมื่อค่าเหนื่อยซานโชสูงดีลอะไรก็จะดูเป็นอุปสรรคทั้งหมดนะครับทั้งตัวซานโชก็ต้องการย้ายถาวรตัวของแมนยูเองก็ต้องการขายซานโชออกจากทีมแบบถาวรเหมือนกันแต่ปัญหาคือเรื่องของค่าเหนื่อยดังนั้นก็ไม่แน่ครับซีซั่นหน้าอาจจะเป็นดีลเรื่องของการปล่อยยืมตัวอีกก็เป็นไม่ได้ก็ตัด choice นี้ออกไปไม่ได้เพราะค่าเหนื่อยของซานโชสูงโด่งมากๆนั่นเองนะครับทุกท่านฮะอันนี้คือคือทั้งหมดนะครับที่หยิบมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับอ่ะทุกคนมองอย่างไรบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้อ้อส่งท้ายนิดนึงครับวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราได้เห็นได้รู้โปรแกรมแบบ Official แล้วนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในซีซั่นใหม่นะครับว่า โปรแกรมเนี่ยจะเป็นอย่างไรวันพรุ่งนี้วันที่ สิบแปด เดี๋ยวเราจะได้รู้กันและแบบ Official จริงๆแล้วผมแอบเห็น แอบเห็นมันมีเอกสารหลุดออกมาแต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าโปรแกรมจริงๆแล้วมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็เลยอาจจะยังไม่ได้แชร์กับทุกคนมากมันเริ่มจะมีออกมานะอย่างนัดแรกที่เอกสารที่หลุดออกมานะบอกว่าแมนยูจะไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์เดี๋ยวตามข่าวกันนะครับก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราตามเรื่องของโปรแกรมกันก็น่าจะได้มีกระแสคึกคักกันนะฮะทุกคนครับและก็ที่สำคัญคือ เมื่อโปรแกรมออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวฟลุกแฟมจะแล้วก็ทีมงานของทางบริษัท บี ซี Journey นะครับแล้วก็พี่ไซสรุตก็จะเริ่มวางแผนนะครับสำหรับการติดตามเอ่อเรียกว่าทัวร์นะครับไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟลุกแฟมก็จะรับหน้าที่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหลักแล้วก็แดงเดือดด้วยนะครับส่วนพี่ชัยสรุตนะครับสำหรับแฟนๆของลิเวอร์พูลนะครับที่อยากจะไปดูลิเวอร์พูลกับพี่ชัยนะครับก็ติดตามกันได้นะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวฟลุกแฟมิลี่จะทยอยอัปเดตกันนะครับรับรองว่าปีนี้สนุกแน่นอนนะครับนอกจากทริปใหญ่ๆนะครับทริปแดงเดือดที่จะมีแล้วฟลุกแฟมแอบอยากทำทริปเล็กๆสำหรับแฟนผีโดยเฉพาะและเราไปดูบอลแบบฉบับคนบ้าบอลด้วยกันนะครับคลิปนี้เราไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ